สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มาพบกับ เลขอาจารย์สายบุญครับผมเป็นเลขสายบนเด้อครับพี่น้องว่าหันสายบนครับเพิ่นกะสุดยอดครับพี่น้องเนาะสุดยอดมาต่อเนื่องนะครับผมโดยเฉพาะเลขติดบนหรือว่าเลขวิ่งของเพิ่นครับพี่น้องเนาะครับคนว่าหันกับ บ่ว่าจะเป็น6หรือ7ครับผมก็เป็นคู่ทางครับผมเลขของเพิ่นครับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับสำหรับเลข ล่างลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น วิ่งล่างตัวเดียวหรือว่าจะเป็นเลขล่างไม่มาด้วยกันเลขเด่นครับผมก็มาเชื่อลงไปแล้ว สำหรับเลขของอาจารย์สายบุญนี่ก็ติดไปเด้อครับพี่น้องครับก็มาเชื่อกับ มีข้อมูลครับพี่น้องเนาะลงให้พี่น้องพี่ก็เห็นผลงานของเพิ่นอยู่แล้วครับผมบ่ว่าจะเป็น สายบนหรือสายล่างครับผม คลิปนี้เป็นเลขบนเด้อครับพี่น้องเลขบนครับจังใดก็ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะในเลขของเพิ่นนี่ ครับสายบนครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผม ครับ สำหรับแนวทางในคลิปนี้ครับผม มาตามกันต่อเลขสายบนครับเลขติดบน
ครับ
ถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับ ครับว่ากันกัน โอ้วิ่ง7กับ6เนาะกับเขาคู่ตัวซะ
ครับผม แมน <laughs> ครับ
เออ
เขาคู่โต๊ดครับผม
68 86ก็เป็น87ซ้ำแต้มเดียวเนาะ
ครับ
ครับเอา
แต้มเดียว
ครับ ก็ ก่อนสิเข้าตัวเลขเนาะ
ครับ
ผมก็ ส่งรูปภาพไปให้แล้วเด้อครับสำหรับ ผู้ใจบุญเนาะรวมเฮ็ดห้องน้ำมา
ครับผม
ครับผมก็ให้อาจารย์ก็มาเชียร์เพิ่นส่งให้ FC เฮาได้เบิ่งเนาะ
ครับ
ครับว่าห้องน้ำก็กำลังสร้างกำลังเฮ็ดแหละครับห้องหนึงครับผม ครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ สำหรับแม่แม่พ่อพ่อ FC ได้ครับผมที่รวมทำบุญมากกับอาจารย์ครับผมอนุโมทนาบุญนำครับ
ครับ ห้องที่สองเพิ่นก็กำลังกล
ครับผม
พระคุณเจ้าเพิ่นกำลังกลทอใส่ทออยู่นะครับเนาะ
ครับ
ครับก็กำลังค่อยๆเฮ็ดไปครับผมตอนนี้ก็ได้ปัจจัยก็ได้ห้องหนึงครับผม เราก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่แบบเฮากับ บ่ทันมีหอบ่มี เฮ็ดให้เพิ่นพอได้ใช้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าบ่ ตามกำลังศรัทธาเนาะบ่กำลังทรัพย์เฮาเนาะ
ครับ
ถือว่า FC เพิ่นก็ว่าอยู่ผมก็ให้ในกลุ่มเพิ่นก็ว่าคือจังบ่มี บล็อกแก้วคือจังบ่มี กระเบื้องเนาะ
อ๋อ
คือผมก็ครับ
ครับก็คือ
คือเฮาก็บ่ได้เฮ็ดไปในส่วนนั้นครับ
ครับไปลาดปูนซื่อๆบ่ครับผม บ่ได้ปูกระเบื้อง
ครับผมก็คือฉาบ
ฉาบ
แม่นครับคือฉาบซื่อๆแล้วก็ ตั้งใจว่าคือฉาบแล้วก็ใส่ชักโครกให้เพิ่นซื่อๆเพราะว่า
ครับ
ปัจจัยเฮาก็บ่หลายเนาะผมก็ตั้งใจว่าอยากเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็เลย
ครับ
ก็ขอแจ้งในตรงนี้ว่าอาจจะบ่มี กระเบื้องหยังนะเพิ่นก็ทักมาอยู่ว่าคือบ่มีกระเบื้อง
แม่น
ผมก็ว่าเฮาปัจจัยเฮามันน้อยนะครับผมก็ว่า
ครับ
คันเฮามีเฮาก็จะค่อยเฮ็ดไปนะครับเพราะว่ามันก็ยังขาดเหลือพวกกระเบื้องก็ยังผมก็ บ่กล้าว่าเนาะมันก็คือว่าเฮาก็บอกบุญไป
แม่น ครับ
ครับผม ก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นด้วยกับปัจจัยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับเฮามีหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปตามหน่อยเพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ดอกแต่ส่ำนี้เพิ่นก็ พระคุณเจ้าเพิ่นก็ยกมือใส่หัวแล้วเพิ่นก็ดีกว่าสังกะสีอยู่ครับ
ครับ
ครับเอาผมก็ขอแจ้งในตรงนี้ว่า
เดี๋ยวจังใดก็ ครับเอารูปให้เบิ่งนะครับพี่น้องอาจารย์ส่งรูปมาให้พร้อม
ครับ ครับผมก็แจ้งในตรงนี้แหละว่า FC มันก็ผมก็ลงในกลุ่มอยู่เพิ่นก็ว่าคือจังบ่มี บล็อกแก้วคือจังบ่มีกระเบื้องเนาะผมก็ คือว่าเฮาก็เฮ็ดตามปัจจัยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับคันมีจังไดเฮาก็จังค่อยเฮ็ดไปทางหน้าครับเอาสาธุ
จะค่อยเสริมไปครับผม
ครับสาธุบุญครับ ผู้ใจบุญเนาะ FC คุณพ่อคุณแม่เพิ่นร่วมเฮ็ดบุญมาเล็กๆน้อยๆก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเพิ่นเนาะครับ
ครับผม
เอา
เอามาเอางวดนี้ต่อครับผม
ครับก็ขอบ
ครับ
ครับเอาเลขบนขอให้ ปังๆขอให้ เข้าคือเก่าเนาะเลข
แม่นอยู่เนาะอาจารย์ครับผม
ครับครับครับ สำหรับเลขเด่นบนวันนี้ผมได้956นะครับ
เด่นบนได้9 5 6ครับผม
ครับ สายวิ่งสายลูดไปจับก็คือวิ่ง9กับ5นะครับ
วิ่ง9กับ5
ครับ ผมจะจับชุดเต็มให้ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับชุดเต็มก็คือถ้า9มาจะเป็น95 97
9 5 9 7
ครับคันเลขถ้า5มาก็จะเป็น51 52
5มา51 52ครับผม
ครับตัวกันตัวรองเนาะคัน6มาก็จะเป็น61 62ครับ
ครับผม
ครับผม
61 62
ครับ อ๋อ ส่วนหลักร้อย งวดที่แล้วก็ได้เลขคู่เนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วเข้า6บนงวดนี้ได้เลขคู่คือเก่าครับผม
หลักร้อย
ครับหลักร้อยงวดนี้ได้246ครับ
246ครับผม
ครับ ที่จริงถ้าเอาเลขคู่คือ2468แต่ว่า ผมตัด8ออกเพราะว่ามันหลายตัวครับ
ครับผม
ครับให้ FC ว่า3ตัวคือเก่าเน้นๆก็คือ246ครับ ชุด3ตัวก็จับให้6คู่เนาะครับเนาะชุดเต็ม
ครับผมสามตัวบน
ครับ ครับ295
295
297
297
652
652
651
651
ตัวกันตัวรองก็คือ251
ครับผม251
251กับ ครับกับ452ครับผม
452
ครับ
ครับ นี่แหละครับผม สามตัวบน
เน้นหลักเก้ากับหลักหานะครับเลขบน
ครับผม กับ
ขันเก้าก็คือ95กับ97
ครับผม
หาก็คือหา1กับหา2ครับผมเลขวันนี้
ครับ
ครับ
สี่คู่ สำหรับ เลขวิ่งบนนี่ก็ถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะครับผม เดินดีมาต่อเนื่องครับ
ครับว่าหันก็ โคโตเนาะวิ่งเกียรมันก็มาเกียรอยู่ว่าหันก็วิ่งเกียรรองหกแหละ
นาที ครับ นาทีก้อน
ครับสายวิ่ง
94หรือตั้งแต่94มาพุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แม่นครับมานำกัน
9 94 94ครับ
มานำกัน94 563กับเข้า3เลข
แม่นครับผม
มันก็
เดินดีได้อครับผม
คือเลขสายวิ่งสายหลุดครับสายวิ่งสายหลุดก็
ครับ
ถือว่าบ่พลาดนะ
ครับแม่น
งวดนี้ก็ ฟันธงแล้วครับ9กับ5ผมก็คิดว่าครับน่าจะมีเฮอยู่
ครับผม
ครับ ครับ ชุด2ตัวน่าจะ อาจจะมีเฮเนาะก็บ่กล้าการันตีแล้วว่าเฮา เข้าแท้เอากระสอบมาใส่แล้วก็ผมก็บ่ว่าเนาะว่าเลขมันขอแนวบ่มีห่างเนาะครับแต่ว่าเฮาก็เอาตาม
<laughs> ครับ ว่ากัน ครับ ตามสูตรตามที่ เคยมาเคยเข้าเนาะอาจารย์ครับ
สูตรแม่นครับ มันเคยมาเคยเข้าเคยชนนี่สิมันก็ เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันมั่นใจเนาะ
ครับ
ครับ เอา ก็ฝาก FC ล่ะครับ
ครับ
ติดลองเบิ่งเลข4ชุดเนี่ยเน้นๆลองเบิ่งครับว่าเก้ากับห้าผมก็คิดว่าดีบ่ดีก็ น่าจะมา 95
คู่ทางหรือว่าประกบคู่กันครับผม
แม่นครับอาจจะมานำกันก็ได้วันนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะสายบน
ครับ
ครับ
ครับอาจจะมีเฮก็ได้ครับวันนี้ ครับ
เอา เกิด อาจารย์มื้อนี้ เฮ็ดอัน ซ่อมน้ำที่ครับผม
ครับเพราะว่าน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเสียครับผมแต่หมู่บ้านนี่แหละก็เลยนัดกันครับอาจารย์ก็มาเชียร์แต่ว่าก็ขอโทษหลายๆมัน
ครับบ่เป็นหยังอาจารย์
เพราะว่าผมก็ไปครับผมก็ไปวัดมาว่า ไปเบิ่งห้องน้ำน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดฮอดสมุนแหน่เดี๋ยวนี้ก็ได้ห้องหนึงเนาะก็แจ้งข่าวว่า ก็ได้ห้องหนึงแล้วล่ะครับ
ครับตั้งใจจะ
ก็คือว่าได้ครบแล้วล่ะ
เฮ็
คือ
ดจักห้องก่อนนะอาจารย์ตอนแรก
ครับ
3-4 ห้องเนาะ
ครับ
ครับ
ครับทั้งหมดมันมีที่ห้องบัดนี้ คุณป้าเพิ่นก็ เยาวราชเพิ่นก็จองห้องหนึงแล้วเนาะ
ครับ
มันก็เหลืออยู่3ห้องผมก็เลยเฮ็ดให้อีกห้องหนึง ครับ ก็ได้ห้องหนึงแล้วครับก็เหลืออยู่2ห้องเนาะ
ครับผม
ครับ
คอยเฮ็ดไปเด้อครับผม
ครับสำหรับเป็น คอยเฮ็ดไปครับอาเจียได้ส่งได้ลาอาเจีย คุณพ่อคุณแม่ FC เพิ่นใจดีอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเฮ็ดห้องน้ำซอยเพิ่นเพราะเพิ่นก็บ่มีห้องน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ซอยกันไปครับ
โอเคอาจารย์ครับผม แต่ว่าอาจารย์มันเสียงเป็นหวัดเนาะอาจารย์ครับผม
ครับ
มัน
ผมก็
อากาศคือว่าครับผมเปลี่ยนแปลง
อัน มื้อนี้ก็ไปเอาเต็นท์ ไปวัดซอยเพิ่นเบิดมื้อครับผม
ครับ
เพราะว่าวันที่12เพิ่นก็สิเป็นผ้าป่าสามัคคีแหมบัดนี้ก็เลย จองโรงทานเพิ่นไว้ว่าสิเฮ็ดโรงทานนั่น ก๋วยเตี๋ยวให้เพิ่นครับผม เพราะว่าเพิ่นนั่นถามเพิ่นแล้วว่าบ่มีโรงทานก็เลยเอาตัดสินใจว่าจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวโรงทานให้เพิ่นก็เลยรับเพิ่นไว้ครับผม
ครับ
ก็เลย ครับ
โอ้อนุโมทนาบุญครับผมลงทานนำ
ครับ
ครับ
ครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับผมวันที่12นี่แหละครับ
ครับผม
คันจังไดก็ ถ้า น้ำเชียร์เพิ่นใส่ชุดงามๆมาศาลาเฮาได้เด้ออาจารย์
<laughs> ครับผมครับอาจารย์
ครับ
ครับ
บุญ
บุญ 12
วัดเฮาได้เฮ็ดได้สร้างนำกันอยากให้มาเบิ่งอยากให้มาถ่ายอยู่
ครับ
เฮาเฮ็ดนำกันสร้างนำกันเป็นวัด กำลังสร้างใหม่ครับ
ครับผม เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับอาจารย์สายบุญครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่อยากร่วมทำบุญก็สามารถ ติดต่อกับอาจารย์ได้ครับผมกับ088ครับพี่น้องเนาะ088 625 0670ครับผม ครับ นี่นะครับผมเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขสายบนของอาจารย์ครับ เด่นบน 956ได้ครับผม 956 วิ่งบน 9 กับ 5 ครับผม 2 ตัวบนก็จะได้ 95 97 51 52 ครับผม คือตัวเน้นได้เด้อครับผมนี่ 95 97 51 52 ครับ ตัวกันจะเป็น 6162 ครับผมครับ หลักร้อย 2 4 6 ครับงวดนี้หลักร้อยเพิ่นจะเป็นเลขคู่ได้อครับผม 2 4 6 ครับ ประกบคู่ชุด 3 ตัวครับพี่น้องเนาะ295 297 652 651 251 452 ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ เน้น4คู่เด้อครับผม259 297 652 651 ครับผมครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็คือสูตรเพิ่นเดินดีทั้งบนทั้งล่างได้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน ครับในวันที่ 16 เมษายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ